Oh My Blush ตัวใหม่ป้าได้มาแล้ว เรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้นะคะคือคอนทัวร์นะเบอร์หนึ่งหนึ่งค่ะทุกคน สีคือแน่นแล้วก็มีในส่วนของ shimmer ด้วย ซึ่งสีทองทองน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย
ก็จะจิ้มจิ้มไปเคาะๆนะคะทุกคน
สวยมากเรามาลองกัน
อ่ะทีนี้ก็มาเลยค่ะ ดังของป้า อันนี้สีมันชัดมากเลยนะคะ ต้องเบาแบบ ขั้นสุดนะทุกคน โอ้โห ชัดเจนเปลี่ยนมากทุกคนเอ๋ยนะคะ ดีงามมากชัดเจนเปลี่ยนนะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะ เอาให้มันแบบว่าดูนวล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 หน่อยไม่แบบเออ คอนทัวร์จนเกินไป ปีต่อไปตัวนี้ค่ะทุกคน อันนี้เป็น blush นะคะ เบอร์ศูนย์สี่เป็นสีอ๋อ rose rosy นะคะ rosy จะบอกว่าเนื้อเขานุ่มมากนะ เนื้อแบบดีอะไม่ใช่ว่านุ่มแต่ว่าเนื้อมันละเอียดมาก แล้วดูสีบ่มแดดขั้นสุดทุกคนบ่มแดดแล้วก็อันนี้เป็นอายแชโดว์ได้เนาะดูดิ โอ้โหมาดูกันว่าบ่มแดดมากน้อยแค่ไหนยังไงนะจ๊ะ โอ้ สีชัดมากอันนี้ขนาดเคาะไปแล้วนะ ก็จะมาทาประมาณนี้นะคะ โอ้ทุกคนดูดิ สีคือแบบ เลือดฝาดไม่ไหว เลือดฝาดไม่ไหวทุกคนดู เลือดฝาดมากแบบสีน่ารักมากพอดีป้าชอบทาเต็มๆแก้มแบบนี้นะคะ ทุกคนดูสองข้างเสร็จๆไปเลยนะคะ ทุกคนแบบ ไม่ต้องพิธีรีตองมาก โอ้ยบ่มแดดมากบ่มแดดมากเอาตรงจมูกนิดนึงนะให้มันแบบว่าเออมีอะไรนะคะ ทุกคนคะ บ่มแดดไม่ไหว โอ้ my god <laughs> สีสวยมาก สีสวยมาก เกลี่ยไปอ่ะ โอเค งาม ต่อไปค่ะ ความเด็ดดวงของไฮไลท์ทุกคน เดี๋ยวมาดู ความเด็ดของไฮไลท์ แน่นเวอร์ แล้วก็ละเอียดไม่เป็นเม็ดปลาทูจ้า โอ้ สุดยอด แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือแบบเป็นอายแชโดว์ได้ อ่ะ แน่นเวอร์ อ่ะ ไฮไลท์แบบจึ้งมาก อ่ะ ดูตรงนี้ no โอ้โห พุ่งสุด อือหือ นัวมากเลยนะคะ ไฮไลท์คือแบบ ดูความไฮไลท์ อืม โอ้ ลืมเลยนะคะ เอาตัวนี้ให้ดูเลยสำหรับตัวอายแชโดว์ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทากลางตากัน เบาๆ ทุกคนดูความแบบ ทากลางตา ทุกคนดูความแบบเป็นแบบ ที่เป็นคอนทัวร์แต่ว่าให้ shimmer อายแชโดว์แบบละเอียดมา แล้วแบบ คือดี คือดี คือดีมาก โอ้ ดีมากใช้คำนี้นะคะ ทาใต้ตานิดนึงให้มันดูเป็นทองๆเหมือนกัน เออ อืม นี่แหละค่ะ ก็คือโอ้ my blush blush ไร้ฝุ่น ดีงามทุกคนปิดปั๊มมีอีกหลายสีมากมาย ป้าได้มาแค่นี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งหน้าต่อก่อนนะคะ บ๊ายบาย